ก็กราบสวัสดีครับทุกคนอยู่กับผม Zero Shino นะครับ วันนี้เนี่ยเราอยู่กับเกม 7 บาปนะครับ และมี collaboration มาก็คือ Re:Zero นั่นเองอนิเมะชื่อดังนะครับ ที่ไป collab กับเกมมากมายอันไก่กองนะครับ เขาได้มาถึง 7 บาปแล้วยังไงล่ะนะครับสำหรับอีเวนต์ครับก็จะมีแจกแรมนะครับก็สามารถมาเล่นทำภารกิจเอาแรมได้นะครับผม ก็สำหรับตัวอีเวนต์ของ Re:Zero เนี่ยผมบอกเลยว่าเก่งทุกตัวนะ ส่วนเบียทิสนะครับผมให้มันอยู่ที่แบบกลางๆแล้วกันแบบไม่ได้ดีมากครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยนะ พอดีว่าผมน่าจะสุ่มได้ประมาณ7โลนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า7โลเนี้ยผมจะได้หรือเปล่านะ เฮีย ครับก็ขอประทานโทษด้วยนะครับถ้าแบบ เขาเรียกว่าอะไร ภาพมันกระตุกนะครับเพราะว่าผมใช้โทรศัพท์ในการอ่านเนาะแล้วก็ปรับเขาเรียกว่าอะไรในตัวเกมเยอะนะครับก็เลยทำให้กระตุกหน่อย ก็ครั้งแรกครับมาถึงก็ได้ดาบนั่นมาเลยนะครับ จะได้หรือเปล่าครับสำหรับโลแรก และอุ้ย เอาแบบนี้ครับมีลุ้นครับ SR หรือไม่ เอาล่ะเป็น SSR ครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะอยู่ในเรทหรือเปล่า และกด skip ไปเลยดีไหม อุ้ย เลม เลมมาโลแรก What ในที่สุดผมก็มีดวงกับเกมนี้แล้วสินะคือผมอยากจะเกริ่นก่อนเลยว่าแบบตอนที่ผมเล่นเกมนี้แรกๆนะครับ เพื่อเอาริมูรุนะ ริมูรุอ่ะที่เป็น ร่างคนอ่ะ แล้วผมสุ่มไปเยอะมากครับไม่ได้เลยครับการันตีออกอะไรรู้เปล่าเบนิมารุ โอเคเดี๋ยวสุ่มอีกรอบนะ ชิป cancel หน่อย <laughs> คือได้เบนิมารุซ้ำเว้ยคือแบบเศร้าจัดๆอ่ะคือแบบ ลบเกมทิ้งก่อนเลยครับคือไม่ไหวจริงๆนะมันเกลือมากครับ แล้วก็มาอีกทีก็ตอนโคราโบกับ ตัวทางด้านเอ้ย เดี๋ยวนะ ร่างนี้อีกแล้วเหรอ SSR อีกแล้วเหรอ ไม่ได้นะครับ คือจะ SSR 2รอบติดแบบนี้มันก็จะแบบ น่าอิจฉาเกินแต่ว่าขอเป็นตัวโคราโบได้ไหมเอ่ย แล้วจะตีชนะหรือเปล่าเป็นสีเหลืองนะแต่น่าจะเป็น SSR นะครับ และไม่ชนะครับ โอ้โหสีเหลือง แต่ผมว่าน่าจะเป็น SSR ตัวหนึ่งนะและเป็นเบรทิสนะครับ <laughs> ว่าแล้วคือแบบเกมมันชอบทำตัวเดี๋ยวนะ SSR 2 ตัวพร้อมกันเป็นตัวโคราโบ คือ ก่อนหน้านี้มันจะมี collab กับอะไรอะไร Stranger Things นะครับแต่ว่าแบบ คือผมไปสุ่มนะครับถึงการันตีเลยนะ แล้วแม่งก็ออกคือตัวฟรีอ่ะ เนี่ยตอนนี้ตัวฟรีของ เดี๋ยว SR เหรอ น่าจะ SR นะครับสำหรับรอบที่3ก็เดี๋ยวรอดูไปนะครับว่าจะสู้ชนะหรือเปล่า ถ้าสู้ชนะก็มีสิทธิ์นะครับเฮ้ยสีม่วงเหรอ เฮ้ย อย่าเมเตะ สี เฮ้ย เกินดวงก็ เฮ้ย <laughs> เอมิเลีย มาแล้วนะครับก็สำหรับใครที่อยากเล่นเอมิเลียใน PVP นะ ก็แนะนำสุ่มซ้ำนะครับเอามันถึง ulti เต็มเลยนะถึงจะเก่งนะครับ โอ้โหเดี๋ยวนะ3รอบติดนี่คือ90เพชร โอ้โห ผมไม่สุ่มต่อแล้วครับ ผมรู้สึกว่าผมดีใจกับสิ่งที่ได้มาแล้วนะ แต่ว่าเดี๋ยวลองคิดดูก่อนนะครับ แต่คือผมเป็นสายสะสมไงก็อย่างที่เห็นนะครับผมปั้นตัวฟรีนี่มาเล่นแบบ แล้วมีช่วงเอเลนเห็นว่าเอเลนคือแบบขาด อีกชิ้นเดียวอะแม่ง จะดาวแดงเต็มแล้วนะครับสำหรับเอเลนเยเกอร์ตัวฟรีนะ ก็สำหรับใครที่อยากเล่นนะครับก็สามารถโหลดมาเล่นกันได้เลยนะก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอตัวไปฟาร์มก่อน <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นคลิปกาชาของ Genshin Impact นะก็อย่าลืมมาดูกันนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย